วันนี้จะคุยถึงเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนสัก5ตัว คือเครื่องหมายยัตติพังเครื่องหมายยัตติภาคเครื่องหมายทับเครื่องหมายทวิภาคและเครื่องหมายวงเล็บ ก่อนอื่นขอพูดถึงเรื่องเครื่องหมายยัตติพังยัตติภาคซะก่อนเพราะว่ามีการเขียนที่เหมือนกันและมีการใช้ที่เหมือนกัน เครื่องหมายยัตติพังยัตติภาคก็คือเครื่องหมายขีดหากว่าขีดมีความยาวไม่เกิน2ช่วงตัวอักษรเรียกว่าเครื่องหมายยัตติพังหากว่าขีดมีความยาว2ถึง3ช่วงตัวอักษรเรียกว่าเครื่องหมายยัตติภาค นี้เวลา สิ่งสำคัญที่จะต้องจำก็คือว่าเวลาจะพิมพ์เครื่องหมายยัตติพังหรือเครื่องหมายยัตติภาคนี้เราจะต้องไม่เว้นวรรคเป็นอันขาดหากเว้นวรรคแล้วมันจะกลายเป็นเครื่องหมายลบไปทันทีตัวอย่างเช่นสปก 4-01 ก็ต้องพิมพ์ให้ชิดกันทั้งซ้ายทั้งขวาจำนวนคน 10 ถึง 20 คนกรุงเทพ ถึงเชียงรายหรือเรนูและก็ขีดปัญญาอย่างนี้จะต้องพิมพ์ให้ชิดกัน เครื่องหมายตัวที่สองที่จะพูดในวันนี้ก็คือเครื่องหมายทับคือขีด NN อันนี้ก็เหมือนกันจะต้องพิมพ์ให้ชิดทั้งซ้ายทั้งขวา จะไปเว้นวรรคไม่ได้ถ้าเว้นวรรคแล้วถือว่าผิดหลักการในการใช้เครื่องหมายทับ การพิมพ์ก็คือเช่นตัวอย่างเช่นที่ 20/2564 ก็ต้องพิมพ์ให้ชิดกันหรือในกรณีที่เราจะใช้คำว่าคำและก็ทับข้อความหรือตำบล แขวง อำเภอเขตอย่างนี้เป็นต้น เครื่องหมายตัวต่อไปก็คือเครื่องหมายทวิภาคซึ่งเรียกกันว่าเครื่องหมายโคลอนในภาษาอังกฤษอันนี้ก็ต้องมีวิธีการที่ต้องจดจำถ้าเป็นภาษาอังกฤษแล้วเราจะต้องพิมพ์ให้ชิดกับข้อความหรือคำที่อยู่ทางซ้ายมือแล้วก็เว้นวรรคหนึ่งช่วงตัวอักษรเช่นพิมพ์คำว่าลอนดอนแล้วก็ใส่โคลอนลงไปและก็วรรคแล้วก็พิมพ์ชื่อต่างๆเช่นลอนดอนอังกฤษนิวยอร์ก USA Bangkok Thailand อย่างนี้เป็นต้นถ้าหากว่าเป็นภาษาไทยแล้วเราจะต้องมีการเว้นวรรคทั้งหน้าทั้งหลังอย่างเช่นพิมพ์คำว่ากรุงเทพพญาน้อยแล้วก็เคาะหนึ่งครั้งแล้วก็พิมพ์ใส่ทวิภาคลงไปแล้วก็เคาะอีกหนึ่งครั้งแล้วก็จึงพิมพ์คำว่าโอเดียนสโตร์อย่างนี้เป็นต้นหรือพิมพ์คำว่าราชบุรีเว้นวรรคแล้วก็ใส่เครื่องหมายทวิภาคไปแล้วก็ใส่คำว่าแล้วก็เว้นวรรคซะก่อนแล้วก็ใส่คำว่าคณะครุศาสตร์อย่างนี้เป็นต้น ส่วนเครื่องหมายตัวสุดท้ายที่จะพูดในวันนี้ก็คือเครื่องหมายวงเล็บในการพิมพ์เครื่องหมายวงเล็บนั้นเราจะต้องมีการเว้นวรรค ก่อนที่จะพิมพ์วงเล็บเปิดก็ต้องเว้นวรรคหนึ่งช่วงตัวอักษรเมื่อพิมพ์วงเล็บปิดเสร็จแล้วก็เว้นวรรคอีกหนึ่งช่วงตัวอักษรส่วนข้อความในวงเล็บนั้นจะต้องพิมพ์ให้ชิดกับวงเล็บเปิดและวงเล็บปิดตัวอย่างเช่น การคมนาคมแล้วเราก็เคาะหนึ่งครั้ง แล้วก็พิมพ์วงเล็บเปิด แล้วก็ใส่ข้อความในวงเล็บว่า communication แล้วก็เว้นวรรคอีกหนึ่งช่วงตัวอักษร และการขนส่งในภาษาอังกฤษในวงเล็บก็จะพิมพ์คำว่า transportation อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็จึงนำเรื่องการพิมพ์เครื่องหมายวรรคตอน ทั้ง 5 ตัวเช่นเครื่องหมายยัติภังค์เครื่องหมายยัติภาคเครื่องหมายทับเครื่องหมายทวิภาคและเครื่องหมายวงเล็บ มาพูดในที่นี้ด้วยความปรารถนาดีจากรองศาสตราจารย์ยนต์ชุ่มจิต ข้าราชการบำนาญมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงจังหวัดราชบุรี